ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ให้ลุงตั่นด้วยนะครับ
สวัสดีครับพี่น้อง FC ที่น่ารักทุกท่านเนาะ วันนี้ก็พบกับลุงตั่นคนบ้านนา ชาแนลอีกเช่นเคยนะครับ หลังจากที่หวยออกไปแล้วนะครับ ลุงตั่นก็จะมาวิเคราะห์งวดถัดไปให้กับพี่น้องได้รับชมกันเนาะ ซึ่งในวันนี้เนาะ ลุงตั่นก็จะมาวิเคราะห์แนวทางฮานอยเนาะ งวดประจำวันที่ 21 มิถุนายน 68 เนาะ งวดวันที่ 20 มิถุนายนที่ผ่านมานะครับ สูตรที่ลุงตั่นให้ไปก็มา 3 คู่ 3 นอยเนาะ ก็จะมีนอยเฉพาะกิจเนี่ยมาบน 80 นะครับ แล้วก็มานอยปกติมาล่าง 93 แล้วก็ VIP เนาะ ก็มาบน 24 นะครับ ส่วนตัวเลขที่มีในตารางนะครับ แต่ลุงตั่นไม่ดึงมาวางนี่ก็มาอยู่ 2 คู่นะครับ ก็จะมีนอยพิเศษบน 69 นะ แล้วก็ปกติเนาะ บนเหมือนกันนะครับ 06 นะครับ ท่านที่จับชุดเพิ่มเติมเนาะ ก็อาจจะได้สองคู่นี้ไปด้วยเนาะ ยังไงก็ขอแสดงความยินดีกับท่านที่โชคดีด้วยก็แล้วกันนะครับ ส่วนงวดประจำวันที่ 21 มิถุนายน 68 เนาะ ลักษณะของสูตรจะเป็นยังไงก็ไปติดตามรับชม
มาดูตัวเลขในตารางกันนะครับ หลังจากที่ลุงตั่นได้ทำการวิเคราะห์หาผลลัพธ์เรียบร้อยแล้วเนาะ ก็จะนำผลลัพธ์มาลงในตารางตรงกลางนี้นะครับ งวดประจำวันที่ 21 มิถุนายน 68 เนาะ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับ แถวที่ 1 นะครับ ได้ 8 เนาะ แถวที่ 2 ได้ 3 นะครับ แถวที่ 3 ได้ 0 แล้วก็แถวที่ 4 ได้ 8 เหมือนกันนะครับ ต่อไปก็จะเอาผลลัพธ์ไปบวกลบ 1 นะครับ เพื่อที่จะลงในตารางซ้ายขวานะครับ 8 เนาะ 8 แล้วก็ 9 นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น 7 เนาะ 3 3 แล้วก็ 4 นะครับ นี่เป็น 2 นะ แถวที่ 3 0 0 แล้วก็ 1 นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็น 9 เนาะ แล้วก็แถวที่ 4 ก็เหมือนกับแถวที่ 1 นะครับ เป็น 9 เป็น 7 เนาะ
ก็ได้มาครบเนาะทั้ง 12 ช่องนะครับ ต่อไปก็จะมาหาเลขเด็ดเลขรองนะครับ ซึ่งเลขเด็ดเลขรองลุงตั่นก็จะพิจารณาตัวเลขในตารางนะครับ ที่อยู่ในตำแหน่งที่มาบ่อยที่สุดเนาะ งวดประจำวันที่ 21 มิถุนายนนะครับ ลุงตั่นให้เด่น <coughs> 3 เนาะ เด่น 3 รอง 0 นะครับ พี่น้อง FC ชอบ 3 รูด 3 ชอบ 0 รูด 0 นะครับ ทีนี้ก็มาดูชุด 2 ตัวนะครับ ชุด 2 ตัวนะครับ ลุงตั่นก็จะเอา ผลลัพธ์เนาะจับคู่วางเป็นชุด 2 ตัวให้กับพี่น้องรับชมกันเนาะโดยจะเริ่มจากตัวเลขที่มีลำดับที่น้อยขึ้นไปเนาะเริ่มต้นที่คู่นี้เลยนะครับ ก็คือ 03 เนาะ 03 นะครับ 09 เนาะ 12 20 29 ครับต่อมา 31 38 39 48 แล้วก็ 49 เนาะก็ได้มา 10 ชุด 10 คู่นะครับต่อไปก็จะมาพิจารณานะครับ กลุ่มตัวเลขที่อยู่ในตำแหน่งที่มาบ่อยที่สุดครับ เมื่อเทียบสถิติ 3-4 งวดที่ผ่านมานะครับโดยจะใช้ผลลัพธ์ในตารางเป็นตัวเทียบนะครับ ซึ่งลุงตั่นจะเน้นให้หรือว่า <coughs> วงให้ครึ่งหนึ่งของจำนวนตัวเลขที่วางนะครับ ก็คือประมาณ 5 คู่เนาะคู่แรกนะครับลุงตั่นมองไปที่แถวที่ 2 ที่ 3 นะครับ แถวที่ 2 ที่ 3 เป็นคู่ <coughs> ตรงกลางนะครับลักษณะนี้เนาะก็คือ 03 นะครับต่อมา ต่อมาเป็นแถวที่ 3 ที่ 4 นะครับ เป็นคู่ตรงกลางเยื้องมาขวาลักษณะนี้นะครับ ก็คือ 09 <coughs> แล้วก็มาแถวที่ 2 ที่ 3 เนาะ เป็นคู่ซ้ายเนาะ ลักษณะนี้นะครับ ก็คือ 29 นะครับ แล้วก็อีกคู่หนึ่งเนาะ เป็นแถวที่ 2 ที่ 3 เหมือนกันเนาะ แถวที่ 2 ที่ 3 เนี่ยเป็นคู่ตรงกลางเนาะ เยื้องมาขวาเหมือนกันเนาะ ก็คือ 31 นะครับ และอีกหนึ่งคู่เป็นแถวที่ 1 ที่ 2 นะครับ ขวามาตรงกลางลักษณะนี้นะครับ ก็คือ 48 นะครับ ก็ได้มาครบทั้ง 5 คู่นะครับ จาก 10 คู่ <coughs> ตัวที่ลุงตั่นเน้นให้หรือว่าวงให้ก็คือตัวที่มามากกว่า 1 ครั้งเมื่อเทียบสถิติ 3-4 งวดที่ผ่านมาครับ แต่ทุกตัวที่ลุงวางไว้ให้มา 1 ครั้งนะครับ ทีนี้มาดูหลักร้อยเนาะ สำหรับท่านที่ลุ้น 3 ตัว ก็สามารถนำไปใช้ได้นะครับ กรณีที่ชอบชุด 2 ตัวคู่ไหนก็นำไปวางเป็นหลักร้อยลุ้น 3 ตัวได้นะครับ งวดประจำวันที่ 21 มิถุนายนนะครับ ลุงตั่นให้ 2 กับ 9 นะครับ เป็นหลักร้อยนะครับ พี่น้อง FC ก็มองเนาะ มองผลลัพธ์และกลุ่มตัวเลขที่ลุงตั่นวางไว้ให้ ถ้ามีความเห็นแตกต่างจากนี้ก็สามารถจับชุดเพิ่มเติมได้ แต่ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย ที่ให้ไปก็เพื่อเป็นแนวทางในการตัดสินใจนะครับ
จากสูตรนะครับที่ได้รับชมไปเนาะ ผลลัพธ์ในตารางเนาะ ตัวที่เหมือนกันจะเป็นแถวที่ 1 กับที่ 4 เนาะ แถวที่ 2 กับที่ 3 มันมีตัวแทรกเนาะ ตัวแทรกที่ใกล้เคียงที่สุดเนาะ ก็จะเป็นแถวที่ 3 เนาะ ก็คือได้ 0 นะครับ ก็มีตัวที่สัมพันธ์กันเนาะ ที่จะสามารถจับคู่เบิ้ลได้ประมาณ 1 คู่นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่การเทียบสถิตินะครับ ซึ่งหลังจากที่มีการเทียบสถิติเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับ ก็ไม่ตรงกับตำแหน่งนะ ที่เราจะจับคู่ ก็เลยไม่เห็นลุงตั่นวางเบิ้ลไว้ใน 1 ใน 10 เนาะ ก็เป็นการจับคู่มาให้พี่น้องรับชมกันแบบธรรมดานะครับ ก็ลุ้นต่ออีกงวดก็แล้วกันนะครับ ท้ายนี้นะครับ ลุงตั่นก็ขอขอบคุณพี่น้อง FC ที่ติดตามลุงตั่นมาโดยตลอดเนาะ เหมือนเดิมนะครับ ลุงตั่นฝากกดไลค์กดแชร์ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ที่ลุงตั่นลงให้ได้รับชมกัน เจอกันใหม่คลิปต่อไป วันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ